โอ้ โอ้ย โอ้ยน้อ กำเอ้ยกำมาเวนเอ้ย โอ้น้อนางจะพันละลาเรื่องก่อนลำจะไหลซ้ำมีก่อนอัศจรรย์พันละลาต่อเรื่องลำให้แม่นหมู่ฟังอัศจรรย์ใจกุ้งหลังงอเหยียดบ่ออกจักไผบอกให้กุ้งพงนั่นจังบ่มีอัศจรรย์มักมีบัวทีน้ำหนาอัศจรรย์คงค่าแม่ละที่เที่ยวเยินเขาขืนมีหินกังอัศจรรย์หลายบอนสิได้งุมงอนให้ไกลสู่ผู้ประสงค์ฟังเสียงฝ่าห้องสูงสิลุงบอนอัศจรรย์นกเขาขันย่ำแรงสิแต่งเอาไผซ่อนอัศจรรย์ใจน้องอยากหมายนอนน้ำพีอัศจรรย์หางหลีบาดว่าน้ำล้นตอนผู้ชายให้ แม่นแลนน้ำ เอ้ย อัศจรรย์ใจอายป่าเมียสอนหูเก่าอัศจรรย์แต่เจ้าหนังหูขึ้นหลังอัศจรรย์ทั้งปลายนายบ่มีหนังหนาอัศจรรย์แต่สูงทรงอังกฤษมันเข่งติ่งแต่หัวอึงเผาลุงหยอใส่แต่ขาแพงมา บัดนี้จอนเลือกบอนอัศจรรย์วันขึ้นเดือนปีแถมทายละดูเดือนหาอัศจรรย์ฝนฟ้าตกมาแต่อากาศหินขาดน้ำลุ่นแกงแสงฟ้าเหม็นซองใส น้ำไหลลงเขาขันอัศจรรย์หลายอย่างอัศจรรย์แต่สร้างตาหน่อยน้อยตู้นั่นแม่นใหญ่สูงสังขารปรุงมาให้ไผมันให้เจ้าจืออัศจรรย์ไปหึงคงสิเห็นบอนเบาเป็นคอแม่นหำฮ้อนอัศจรรย์ตั้งแต่มอนเอาตั้งแต่มอนเกลือน้ำบ่กินพ่อเม็ดใหญ่สูงสุมดามอัศจรรย์มันสร้างเฮือนหั่งได้อยู่อัศจรรย์นอหมูไหมมันมาจากมอนนอนหามินสี่สามย่ามเขาเอาท่อผ้าไผ่ลังยอมคังเอามาปลุกกะบังผู้ชายหุ่มเม็นหอดีเรื่องหมูนี่เป็นสิ่งอัศจรรย์อัศจรรย์ใจอ้ายอย่าล้ำได้เบาง่ายอัศจรรย์ผู้ชายรักษาหนังบ่กุมลดป่าไว้ แม่นวางไป คุณนายเอ้ย
โอ้ แล้ว หันแล้ว เต่าไม่มา แล้วจังไม่มาบัดนี้สิได้พันนาเรื่องก่อนล่ำเจ้าไหลซัมมีก็นัสจันพันละนาต่อเรื่องสิล่ำให้ผู้ฟังอัศจรรย์เจกุ้งหลังงอเหยียดบ่ออกจากไฟบอกให้กุ้งพุ่งนั่นจังบ่มีอัศจรรย์มากมีจะบัวทีน้ำหนาอัศจรรย์คุ้งค่าแม่ละที่เย้าเยินเขาขึ้นนอหินก่อนอัศจรรย์จะไหลบอนสิได้กุ้มงอนให้ไก่สู่ผู้ประสงค์ฟังเสียงฟ้าห้องโค้งสิล่องบอนอัศจรรย์นกเขาขันย่ำแรงสิแตงเหงาไผซอนอัศจรรย์ใจน้องกวางน้ำนอน้ำพีอัศจรรย์หางลีปัญหาน้ำลุ่นตอนบัวใจให้เจ้าแลดน้ำอัศจรรย์ใจเจ้าป้าเมียย้อนสู่เก้าอัศจรรย์แต่เต้าผู้ชายเห็นอยากก้มพี่ดมเลื่อยอยู่บ่เศร้าอัศจรรย์ใจเจ้าหนังหูขึ้นหลังอัศจรรย์ทางปลายนายมอมีนางนามอัศจรรย์ขาส่งส่งอังกฤษเอ้ยบัดเจ้านาง เพียงแต่หัวเอื้องเผา เสียลงเท่า ใส่แต่ข้าง เสียลงเท่า ใส่แต่ขาแพงมัน แล้วบัดนี้จะไม่บัดนี้จ้อนเลือกวันอัศจรรย์วันขึ้นปีเดือนแถมทาละดูเดือนหามอัศจรรย์ฝนฟ้าตกลงมาแต่อากาศหินขาดน้ำลุ่นแจ้งแสงฟ้าสว่างใสน้ำมันไหลลงหงอัศจรรย์จะไหลยางอัศจรรย์แต่สร้างปลาหน่อยหน่อยตัวนั้นผาใจสูงสังขันปรุงแต่งให้ไผมันก็หักเอิงอัศจรรย์ไปเฮิงแห่งสิเห็นบอนเบานั้นเป็นคน แม่นหำหอน นั่นเป็นคนเจ้าหำหอน เอ้ย นาง อัศจรรย์แต่มอนเอาตั้งแต่มอนเกลือน้ำบ่กินพ่อเม็ดก็ใหญ่สูงสมดามอัศจรรย์มาสร้างเฮือนหัง จะได้ยอม จงคอยฟังวันเบาพนางน้องเสียเก้าก่อน เอ้ย นาง
โอ้ย ฟ้าเอ้ยละฟ้าห้องเด้ฟ้าเอ้ยฟ้าห้องเวคือสีเด้ไปทางอื่นพี่ชายเอ้ยฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตื้อฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตื่นบ่คืนเยี่ยม ฝ่ายเยี่ยม บ่คืนเยี่ยม ฝ่ายเยี่ยม แล้วเมื่อสีลำทางสันหันเงาแล้วสีลำนี่ก่อนนำอัศจรรย์พันลาหน้าต่อท้ายเจ้าพ่อให้เจ้าเพิ่นฟังละเพิ่นว่าอัศจรรย์ใจกุ้งคุ้งบ่มีเจ้าหลังโกงสังขารปรุงแต่งให้มันนั่นกะจังเป็นละบ้านจังสีเขาว่าลองอัศจรรย์บุญยังนั่งกะบ่ว่าพี่ชายเอ้ยละบัดสีบ้าเนาะอัศจรรย์เด่นอัศจรรย์ใจอายป้าเมียย้อนสู่เก่าอัศจรรย์ตั้งแต่เต่าผู้ชายเห็นอยากก้มดมเลยอยู่บ่ซ้อมอัศจรรย์ใจเจ้าหนังหูขึ้นหลังอัศจรรย์ทางกายนายบ่มีหนังนามอัศจรรย์ขาสูงจ้องอังกฤษจะมั่นเข่ง และเป็นแต่หัวอึงเผานั้นลงเผา ใจละคำคนงาม เอ้ยนา แม่บาทนี่ก้อนสีเลือกบอลอัศจรรย์ขั้นขึ้นสีเดือนเถินทาเดโดเดือนหาอัศจรรย์ฝนป่าตกมาแต่อากาศหินขาดน้ำล้นแจ้งแสงฟ้าจะบางใส น้ำไหลลงเขาขันอัศจรรย์นั่นหลายอย่างที่ใช่เอ้ยอัศจรรย์เด้อัศจรรย์ตั้งแต่ทางตาหน่อยๆตัวนั้นผักในสูงสังขารจึงมาให้ไผนั้นให้เจ้าเบิ่งอัศจรรย์ไปเห็นทั้งที่เห็นวันเมื่อวานนั้นเป็นของเงินหำหอม เงินหำหอม เอ้ยนะ เมื่ออัศจรรย์ตั้งแต่น้ำเอาตั้งแต่น้ำเถือน้ำบดกินข้าเม็ดผักในสูงสมน้ำอัศจรรย์น้ำจางเฮือนห้างจะได้ดูอัศจรรย์เด้อมือไว้นั่นมาจากมอนนอนหาเจ้าสีสามข้ามาเอาผ้าผ่ามาร่างย่ำน้ำคังเอามาปกกะบังผู้ชายหุ่นจะหาดีเรื่องเมื่อนี้ก็เป็นจริงอัศจรรย์อัศจรรย์เจ้าอายฟ้าเมียย่ำสู้กา เด้อนา